วัดนางตะเคียนเป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปกันมากอีกวัดหนึ่ง เพราะมีเรื่องราวทางความเชื่อ ซึ่งผมขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทั้งนี้ผมได้นำเสนอตามคำบอกเล่าที่บอกต่อกันมาเท่านั้น ข้อมูลจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามได้ให้ข้อมูลไว้ว่า วัดนางตะเคียน สันนิษฐานว่าแรกก่อตั้งวัดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดเทพธาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดนางตะเคียน เพราะภายในวัดมีต้นตะเคียนคู่สองต้นคู่กัน และบริเวณใกล้เคียงกับวัดทางทิศตะวันออกมีคลองย่อย ลัดจากคลองแม่กรองตรงข้ามวัดไปออกคลองท่าคาอำเภออัมพวา คลองนี้มีชื่อว่า คลองนางตะเคียน จึงเป็นที่มาของชื่อวัดนางตะเคียนในปัจจุบันนี้ ในวันที่ผมเดินทางไปนั้น มีปริมาณผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวค่อนข้างมากครับ เพราะที่วัดแห่งนี้มีเรื่อง